หลายโครงการของคมนาคมเราเคยได้กางให้ได้เห็นไปแล้ว วันนี้มีหนึ่งเรื่องที่ชะลอ ในเรื่องของการย้ายสถานีขนส่ง ไปรวมกันอยู่ที่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์หรือว่าสถานีกลางบางซื่อนั่นแหละ
อ่า
เปลี่ยนแนวความคิดใหม่ไม่รวมแล้ว
คือ
ย้อนกลับมาถามว่าอ้าวรัฐบาลคุณอนุทินไม่ทำแล้วของเดิมมีอยู่แล้วก็พัฒนาให้มันดี แล้วก็หาระบบ feeder เชื่อมต่อกันก็ได้ แล้วยุคคุณสุริยะทำไมถึงจะทำเพราะว่าแบบนี้ค่ะ เขาไปเอาโมเดลจากญี่ปุ่น รูปแบบที่มองไว้ยุคคุณสุริยะนะก็นี่ไง เป็นแบ่งโซนตามภูมิภาคไปเลย
อ๋อ
คือจะมีการลงทุนด้วยไง
ใช่
ทันภาคเหนือนะ
อีสานใต้ตะวันออกแบ่งเป็นชั้นไป
อีสานใต้ตะวันออกส่วนหนึ่ง ก่อนจะไปฟังฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามทุกช่องทางของฐานเศรษฐกิจให้ด้วยนะคะ และไปฟังกันต่อเลยค่ะ แผนการลงทุนของภาครัฐอย่างที่เราเกาะติดกันมาโดยตลอดนะคะ หลายครั้งเราเปิดแผนคมนาคมต้องยอมรับเป็นกระทรวงเกรด
นี่
A บวกบวกบวก
ครับ
แล้วก็งบลงทุนเนี่ยเยอะนะคะ แล้วก็มีส่วนสำคัญในการกระตุ้นเศรษฐกิจที่นี้หลายโครงการของคมนาคมเราเคยได้กางให้ได้เห็นไปแล้ว วันนี้มีหนึ่งเรื่องที่ชะลอ คือบางเรื่องเดินหน้าบางเรื่อง
ครับ
ปรับเปลี่ยน อันนี้ก็เป็นการชะลอนะคะ
นี่
ในเรื่องของการย้ายสถานีขนส่ง ไปรวมกันอยู่ที่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์หรือว่าสถานีกลางบางซื่อนั่นแหละ
อ่า
เปลี่ยนแนวความคิดใหม่ไม่รวมแล้ว
คือ เปลี่ยนแล้วก็คือตอนแรกจะรวมคือแนวคิดคือแบบนี้ครับมีสถานีขนส่งอยู่3มุมกรุงเทพมหานครมีสายใต้ใหม่มีหมอชิตแล้วก็มีเอกมัยนะครับอยากจะเอาไปรวมกันที่เดียวแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยเบรกและเรียบร้อยซึ่งถ้าเอาไปรวมกันที่เดียวอาจจะได้ประสิทธิภาพในการทำงานมากขึ้นในก่อนหน้านี้ที่รัฐบาลก่อนหน้านี้เขาชี้แจงมา
ค่ะ ไอเดียคือเป็นหับไปเลยอยู่ตรงนั้น แต่ทำมาทำไปเดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะคะว่าเอ๊ะทำไมรัฐบาลนี้ถึงปรับเปลี่ยนแนวความคิดนั้นนะคะ สมัยรัฐบาลของคุณแพทองธารในยุครัฐมนตรีกระทรวงคมนาคมนะคะ ก็คือคุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจเนี่ยครั้งนั้นเนี่ยเขาได้มีการมอบหมายค่ะให้ทางด้านสนข.ไปศึกษาหน่อย แนวทางในการย้ายสถานีขนส่ง3แห่งอย่างที่คุณจิมมี่ว่า
อืม
ไปรวมกันที่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์เพื่ออะไรก็อย่างที่บอกเป็นหับเชื่อมต่อระบบขนส่งสาธารณะไปเลย คือมาอยู่ตรงนี้ปุ๊บอยากจะขึ้นรถไฟต่อก็ไปได้ จะต่อรถไฟฟ้าสีแดงสีน้ำเงินสีม่วงได้หมดสายอื่นๆได้หมด
ครับ อืม
ก็เลยอยากจะให้ตรงนี้เป็นจุดศูนย์กลาง
ครับ
แต่พอเปลี่ยนรัฐบาลค่ะ
คือมาเป็นรัฐบาลคุณอนุทินเนี่ยก็ยืนยันไม่ย้าย3แห่งนี้เข้าไปที่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์แล้วนะครับก็ถูกระงับเอาไว้ก่อนเน้นไปพัฒนาปรับปรุงสถานีเดิมให้ทันสมัยมีประสิทธิภาพจัดระบบ feeder เชื่อมต่อขนส่งสาธารณะให้ครอบคลุมทุกเพื่อทั่วพื้นที่คือไม่ต้องห่วงว่ามันจะต่อรถต่ออะไรยากเดี๋ยวมีรถไฟฟ้าสาธารณะไปต่อให้เลย
ทีนี้เนี่ยถ้าเกิดย้อนกลับมาถามว่าอ้าวรัฐบาลคุณอนุทินไม่ทำแล้วของเดิมมีอยู่แล้วก็พัฒนาให้มันดี แล้วก็หาระบบ feeder เชื่อมต่อกันก็ได้ แล้วยุคคุณสุริยะทำไมถึงจะทำเพราะว่าแบบนี้ค่ะ เขาไปเอาโมเดลจากญี่ปุ่น นะซึ่งเราก็จะเห็นแหละบางจุดบางสถานีบาง
ครับ
station โอ้โหมันรวมรถไฟฟ้าหลายสายไปหมดเลยคุณจิมมี่
อืม
ก็ไปดูตรงนั้นมาก็เลยอยากจะรวมกันโมเดลที่หยิบมาเช่นสถานีฮากาตะอันนี้เป็นต้นแบบเลยนะคะรูปแบบที่มองไว้ยุคคุณสุริยะนะก็นี่ไง
ครับ
เป็นแบ่งโซนตามภูมิภาคไปเลยคือจะมีการลงทุนด้วยไง
อ๋อ ใช่
ชั้นภาคเหนือ นะ
อีสานใต้ตะวันออกแบ่งเป็นชั้นไป
อีสานใต้ตะวันออกส่วนหนึ่ง ชั้นใต้ดินอันนี้สำหรับรถเมล์รถแท็กซี่ก็เข้าไปรับกันจุดนั้นชั้นบนให้เป็นพื้นที่เชิงพาณิชย์ไปเลยมีร้านอาหารมีร้านขายของต่างๆอยู่แบบนี้
อา แบ่งเหมือนท่าอากาศยานสุวรรณภูมิที่แบ่งเป็นชั้นเหมือนกันนะครับอ่ะทีนี้มาดูกันสักหน่อยสำหรับกรรมการผู้จัดการใหญ่บขส.บริษัทขนส่งจำกัดเนี่ย
ค่ะ
คือก็เป็นเจ้าของพื้นที่โดยตรงนะครับที่จะย้ายสถานีเนี่ยคุณอรรถวิทย์รักจำรูนบอกว่าบขส.เนี่ยตอนนี้เดี๋ยวขยายรวมกันไม่รวมกันแล้วก็เปลี่ยนเป็นการปรับปรุงของพื้นที่หมอชิต2แล้วกันบขส.ก็อยู่ระหว่างดำเนินโครงการใหญ่นะครับมูลค่าตรงนี้เนี่ย 3,600 ล้านบาทเดี๋ยวจะใช้พื้นที่โครงการรวม 80 ไร่ปีนี้ได้รับงบประมาณมา 39 ล้านมาจ้างที่ปรึกษาในการออกแบบสถานีแล้วเดี๋ยวปี 70 จะของบประมาณเสนอของงบประมาณแผ่นดิน 3,600 ล้านเดี๋ยวจะเริ่มก่อสร้างปี 70 เลยครับแล้วใช้เวลา 3 ปีปี 72 เนี่ยจะสามารถเปิดให้บริการสถานีขนส่งแห่งใหม่ได้ ต้องใช้เวลาหน่อยนี่เราเอาแผนผังมาสักหน่อยนะก็จริงๆแล้วการก่อสร้างจะแบ่งเป็น3เฟสแต่ว่าครอบคลุมหมดเลยนะมีทั้งสถานีสิ่งอำนวยความสะดวกพื้นที่
ค่ะ
retail มีครบเดี๋ยวดูกันหน่อยอันนี้ เป็นหมอชิต 2ใช่ไหมเนี่ย
สวยนะ ใช่หมอชิต2นะคะ3ระยะ3เฟสถ้าทำเสร็จเรียบร้อยก็จะสวยงามแบบนี้เลยนะจะมีอะไรบ้างอาคารสถานีขนส่งหลักชานชาลาก็คืออยู่ตรงนั้นนะคะ
นี่
รับส่งพัสดุภัณฑ์ก็มีด้วยนะเป็นอาคารรับส่งพัสดุภัณฑ์ต่างๆขนส่งอ่ะ
ครับ
สถานีเดินรถมินิบัสก็จะรวมอยู่ด้วยกันตรงนี้
ด้านหลังอยู่ด้านหลัง ใช้โครงสร้างเดิมนี่แหละแต่ปรับปรุงใหม่ใครเคยไปหมอชิต2จะคุ้นๆกับโครงสร้างนี้หน่อยนะ
มี EV station ด้วย ข้างหลัง
ผมก็เคยไปก็เข้าไปตรงนี้แล้วก็ซื้อตั๋วบริเวณนี้ใครที่จะเดินทางก็เดินออกด้านหลังไปจะคล้ายกับท่าอากาศยานนั่นแหละครับแล้วก็สถานีจอดรถจะอยู่บริเวณนี้ส่วนรถที่ต้องเติมน้ำมันหรือชาร์จ EV จะอยู่ด้านหลังอยู่ตรงนู้นตรงนั้นเป็นสะพานเชื่อมมาระหว่างสถานีรถไฟส่วนฝั่งนี้ก็จะเอาไว้จอดรถสำหรับผู้ที่มาเยือนมาส่งนะครับและน่าจะเป็นสะพานลอยนะครับเชื่อมกับฝั่งตรงข้ามมีจุดชาร์จ
ค่ะ
EV จุดจอดแท็กซี่ระบบเชื่อมต่อรถเมล์รถแท็กซี่แล้วก็มีที่พักพนักงานจุดพักคอยผู้โดยสารพื้นที่ 20 ไร่อยู่ในนี้หมดเลย
3,600 นี่ 3,600 ล้านใช่ไหม
ใช่
การพัฒนาเดี๋ยวเรารอดูนะคะก็ จะปรับปรุงจุดที่มีอยู่แล้วนะคะ3ระยะให้ดีขึ้นอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งแผนการขยับของคมนาคม
ครับ ถ้าชอบก็กดไลค์ถ้าใช่ก็กดแชร์อย่าลืมกดติดตามฐานเศรษฐกิจในทุกแพลตฟอร์มจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆจากพวกเรานะครับ